ที่ห้องประชุมเทศบาลนครนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นแผ่นภาพขนาด แปดจุดสองห้า คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้ว เพื่อมอบให้แก่ส่วนราชการ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนครสวรรค์ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่ง เพื่อเชิญไปประดิษฐาน ณ สถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่หอประชุมอบต.มะต้อง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก นางเทียนรัตน์ นวมาวัฒน์ ประธานมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ ทีมงานมวลชนสัมพันธ์กลุ่มไทยสมายกรุ๊ป มอบรถวีลแชร์และอุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสจำนวน สิบสาม ราย และลงพื้นที่ไปมอบรถวีลแชร์จำนวน สอง ราย ที่หมู่หนึ่ง ตำบลมะต้อง ตามโครงการจิตอาสา เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน มอบกำลังใจให้แก่กลุ่มเปราะบาง ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพต่อไปปิดท้ายที่ห้องประชุมด่านกักกันสัตว์ อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ นายระวีเล็กอุทัย ประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาการพัฒนา และเพิ่มขีดความสามารถด้านเศรษฐกิจ ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างพร้อมคณะ ลงพื้นที่ศึกษาดูงานการให้บริการ ของศุลกากรด่านผ่านแดนถาวรภูดู่ การพัฒนาเศรษฐกิจ และการค้าชายแดนของจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมประชุมข้อเสนอแนะ สภาพปัญหาการพัฒนาใน ห้า ด้าน อาทิ การบริหารจัดการด่านศุลกากร การค้าชายแดนและการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ การเข้ามาทำงานของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน และการเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานเป็นต้น